สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เล่นเกมอะไรไม่รู้ลืมแล้ว <laughs> โอเคไม่ต้องสนหรอก แต่ตอนนี้เรามาเล่นเกมกันนะทุกคน อ่ะเรียกเสียงด้วย อยากรู้เสียงเป็นยังไง เราแอบไปเล่นนะ โอ้ เสียง อันนี้ก็จะเป็นซูชินะทุกคน ปุ๊บกดไปเลย มันเหมือนอะไรแปลกๆแต่ไม่เข้าเป็นสีดำทุกคน
เหมือนเขาแก่เนาะเขาเหมือนลงพุงแล้วแหละ
แปลกเนาะข้าวสีดำ แต่เราอยากรู้ว่าของจริงเขาทำอย่างนี้จริงหรือเปล่า <coughs> โอเคมา
friend ร้อยเสื้อเมย์ล่ะ
ไม่อยากกิน
friend
โอเคนะครับ อันนี้เขาให้ทำอะไร อ๋อ มาขูดๆเอ้ยแก้วมังกร ไม่แปลกอะ อันนี้คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นอันนั้นไอ้เขียวๆเออนั่นแหละเออโอเค โอเค โอเคคุณลูกค้าชอบ โอเคได้ตังค์มา100 บาท เราไปปรับปรุงร้านกันโอ้โฆษณา โอเคเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่แล้วเรามาสร้างนี้กันดีกว่า สร้าง ร้านของเราอ่ะ800 บาทอุ๊ยอะไร open สิ open จะได้ตังค์หรืออะไร คืออะไรอ่ะ เออไม่รู้ อันนี้600 บาทอ้าว <laughs> ของทุกอย่างแพงมากอุ้ยเดี๋ยวก่อน ได้มา56 บาท โอเค เราไม่ทำเราขี้เกียจดูโฆษณาเรามาทำก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า <coughs> กดไปเลยปุ้ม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  เอาเยอะๆไปเลย คุณลูกค้าชอบกินเผ็ดไหมคะอ๋อชอบครับแล้วเราก็ใส่พริกไปหมดเลย โอเคพริกหล้น โอ้กดผิดทำไงดี โอเคไหม โอเคไปอย่างอื่น โอเค เราไม่ต้องทิชชู่หรอก โอเค เย้ <coughs> โอเคได้ตังค์เพิ่มมาแล้วเอาโฆษณาอีกแล้ว
คนท้องอะพ่อ
โอเคมา
พ่อ
เฮ้ยได้ของขวัญ
คนท้องคนหนึ่งอะ
อ๋อขวัญต้องดูโฆษณาอีก โอเค โอ้อันนี้ไม่ชอบเลย
กวาดหมดล้วงไปตั้งใต้เลยมั้งไหมเนี่ย
มันยากมากเลย
ฮะ
เนี่ยเอา
ลื่นมาเลยฟิวเป็น
เนี่ยมีดมันชอบไปอย่างเงี้ย
นอนดีๆซ้ายขวา
โอ้ย โอเคเรามากรีดไอ้นี่กัน สิ่งที่ยากคือไอ้กรีดนั่นแหละแต่อันนี้ไม่รู้เป็นไรอันนี้เขาให้ฟัน กดอะไรก็ได้เดี๋ยวมันก็ฟันให้เอง มา เรียบอุ้ย เรียบ อุ้ยกรีดไปเลยจ้า อ้าว เขากดอ่ะ กดแล้ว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  กดนักหรอ กดอีกแล้วเหรอกดอีกแล้วเหรอโอ๊ยรักชอบด้วยชอบด้วยเอา นี่มา กดนักใช่ไหมได้ คุณจะได้รับเชิญกับเงินแสนบางปลิบเหลียว มา เนี่ยเสียงว่าปิ๊บเหลียว เราใช้จานนี้ดีกว่า โอเค มันช่างดุกดุยจริง
อ้าว
เราใส่อันนี้กันดีกว่าเขาเรียกอะไรมาฝรั่ง
โน รถว่า
อ้าว เราไม่สามารถใส่พริกได้แล้วฉันจะใส่พริกให้มันเผ็ดๆใส่ได้อยู่
บอก มาหน้าหมู่บ้านเราเองนะโน นะโน โน
อืม
โอ้ยคุยด้วยไม่คุย
ใส่มันเผ็ดๆไปเลยเอาได้แค่นี้โอเคได้
มาที่บ้านใครอ่ะ
หน้าหมู่บ้านเราเนี่ยมันมารับคนเนี่ย
โอเคมา
เขาเป็นอะไรอ่ะ
คุณลูกค้าชอบไหมไม่รู้แต่ตัวนี้เอาตังค์อย่างเดียว
เสียอะไรครับเสียหลัก
ได้มา 100กว่าบาท
ล้มเองครับไม่ใช่คนในหมู่บ้านครับโชคดีที่หัวไม่ฟาดเสาไฟ
โอเค มา เราจะเก็บตังค์ให้ครบ600กว่าบาทนะครับ
ทางโค้งอันตราย มอไซค์นี่
โอ้โฆษณาทำไมชอบมีโฆษณา
เออหรือว่าเรา ทาง ไม่ตายเหรอ
โอเค
โอ้
next
น่ากลัว
ไป เขาให้ทำอะไรอีกอะ
คือมันเป็นหักมุมอยู่แล้วอะเขาก็ทำสีแดงอยู่อะเวลารถออกรถอะไรก็ไม่ค่อยเห็นหน้าหมู่บ้านเราอะ
อะไรอะ ฮึ มีอะไร
กิ้งอยู่หน้าหมู่บ้านเราอะ
อุ้ยเพลงจง
นะเนาะหน้าหมู่บ้านเราเลยอะ
อยู่ๆก็มาขึ้นหน้านี้
ที่หายเลยเสาเนี่ยแดงๆเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> มาทำตัวอุ้ยซูชิอันนี้ชอบ
นอนขนาดนี้กลัวเด็กวัยรุ่น
อืม
ชนเองเสียหลักเอง
<coughs> ชอบไหมอ๋อจำผิดอัน
ดีไม่ตายไง
ขับรถไปชนเสาเอง
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ตายเป็นผีดอก
จุ๋ม
หน้าหมู่บ้านเลย
ที่หายเลย
มันลูกน้องเขาไอ้เมาเหล้าขับรถไฟฟ้าขาหัก
โอเค
มีมอเตอร์ไซค์ล้มหน้าหมู่บ้านประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มันคล้ายๆอะไรบางอย่างอะ
กู้ภัยมาถึงแล้วเสียหลักล้มเองรถเฉี่ยวครับ
<coughs>
อ๋อรถเฉี่ยวมันมาแล้วมันมาชนเนี่ยใช่ปะ
อืม ไม่กิน
ใช้จานสีเทากันบ้างไหม
ทีว่าบอกว่าบอกอะไรไม่รู้มารับโควิดวะ แล้วก็เห็นมันไปรับตาเนอะทีว่าบอกว่าบอกกลับไปเนอะ
เดี๋ยวเราใช้จานไหนดีทุกคน
ยืนมองมันว่าบอกว่าบอกกลับไปด้วย
ใช้จานสีเทามั่งเนาะ โอเค มา ขูดไอเขาเรียกอะไรไม่รู้มา แล้วก็แก้วมังกร แก้วมังกรที่โคตรใหญ่ ใครเขาจะบ้ากินซูชิกับแก้วมังกรเนี่ย แล้วดันมาชอบด้วยเอาไม่ชอบ จานไม่ชอบแล้วก็ไอ้นั้น โอเคมาโอ้ยโฆษณา โอเค
ประเทศเราไม่มีโควิดหรอกมานั่งสังสรรค์กันได้
นะครับ ทุกคน อันนี้น่าสนใจเนาะซอมบี้งั้นเราจะดูวิดีโองั้นตัดไปเลยเนาะ โอเคมาถ้าเกิดวิดีโอเสร็จแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้น่าจะเป็นบะหมี่อุ้ยเส้นสีชมพูเอาไม่ใช่เส้นสีเขียวเหรอ เอาซอมบี้ต้องไหลๆหน่อยไส้ไหลๆ ไหลๆแบบไหลๆอย่างนี้ เอาไส้เยอะเลยสำหรับคุณซอมบี้ ก็ได้ไม่ต้องอุ้ยโครงกระดูกหมาซอมบี้น่าจะชอบเอาน้อยจัง ทอง
ซื้อเสื้อผ้ามาก็ต้องมากางมุ้ง
ซอมบี้ชอบกินผักเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
ได้ไหม
แล้วพี่เก็บเอาผิด
เขาอยากโชว์
มึงบ้าปะเนี่ย
โอเค
กด
เราจอยก็ต้องแบบจานแบบ
บ้าของเขา
ไปช้อปปิ้งซื้ออะไรมาซื้ออะไรมา
ดึกๆใช่ไหมล่ะ ดึกๆอ่ะจานสีเทา
เขาอยากให้เพื่อนเพื่อน
อู้คุณซอมบี้ให้เยอะมากเลยขอบคุณค่ะ
อยากให้เพื่อนมาดู
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็คอมเมนต์ไป
โอ้คุณซอมบี้
สวยจังเลย
โอ้200 กว่าบาทขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณซอมบี้ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะโอ้ยโฆษณา
แต่ว่าเป็นทองแท้ไปแบบเนี้ย
โอเคจ้า
ดูสิ
มาจะเอาอันนี้เหรอได้เลยได้เลย
สีก็ไม่ใช่ด้วย เนี่ยดูพยายามโชว์แว่นตาตัวนี้
เด็กผู้ชาย
อืม
เด็กผู้โชคร้ายที่จะตายในวันนี้
วันนั้นถ่ายมาไอ้ลูกผีเสียเนี่ย
เอาเข็มไปกินแล้วแทงท้องแน่นอน
มันหลอกเขาเรียกอะไรวะเหมือนใส่
เอาแมลงสาบไปด้วย
หลอกแดงๆ
อืม
คือเหงื่อมันจับมันเฟี้ยว
โอเคปลา อ้าวเอาอันที่สองเหรอ
ลอกได้เหรอ
ก็เหมือนถ้าของปลอมมันก็จะลอก
สาหร่าย ชีสเน่า
นี่ไงผีเสียมัน
เอาข้าวนิดหน่อยเอาข้าว
เขาเอามันออกเป็นทองเหลืองอะมันจะแบบสี
นิดหน่อย ตะปูเอาไปเลยเอาไม่เอากุ้ง
ลอกลอก แว่นกันละ200 250 300 ไงต่อเข้าไปแน่ไปตลาดอะไรโบเบ้กันเนาะ
หั่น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 
แพง200ก็พอแล้ว
ผู้ชายคนนี้ให้อันนี้ก็ดีกันนะ
มันก็บอกซื้อ2-3 พันเลย
แว่นเหรอ
โอเค มา
เราด้วยกันแท้ใช่ไหม
เราจะใส่
ไปด้วยกันแท้ๆเขาเป็นอย่างนั้นไงโน่เสื้อผ้าตัวร้อยนั่นแหละวิ่งไปแต่เจอตัวร้อยไปเสาะหาคุยตัวร้อย
ไอ้นี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันฝรั่ง มันฝรั่ง ใส่เขาเรียกนั่นคืออะไรไม่รู้ไปนิดหน่อย
ตัว 50 บาทโน่แล้วก็บอกตัว2,000 อ่ะ
แล้วก็มันฝรั่ง
บอกโอ๊ยกูไม่ใช่คนโง่
โอเค
ปัญญาอ่อนนะโน่เข้าใจไหม
มีโอริโอด้วยแต่ไม่เอาขี้เกียจดูวิดีโอ
คือเขาทำไมเป็นคนอย่างนั้นไม่รู้
ฝรั่งติดเลยอ้าว
คือ เขาเป็นคนแต่งหน้าไงโน่มันก็เหมือนดูไฮโซจริงๆก็รู้อะรู้ใช่ปะ
โห ให้ 80กว่าบาทเอง คุณตะกี้ให้ตั้ง 200 กว่าบาท
กระเป๋าตัวเองซื้อลูก 350จะมาเทียบของเราได้ไงเราซื้อ มันพันสองพัน
เราจะมุ่งมั่นเก็บตังค์ให้ถึง 2,000 บาท
รู้เลยยี่ห้อเหมือนกันนะมันไลฟ์ขายอยู่ 350 อ่ะ
พร้อมกับโฆษณาโอ้ย
เนี่ยฉันใส่แล้วเหมือนคุณหญิงคุณนายแพงซื้อมาต้องสองสามพันบอกเออ
โอเค เปิดกันเลย เปิดของขวัญคือของเราคือ
ขี้เกียจไปขัดกับน้องเข้าใจปะ
ตังเอาต้องดูวิดีโออีก โอ้ยปักหลอก โอเคนะครับ ดูแล้วก็กด อ้าว อ้าว ไอสิ่งที่เราดูคืออีหยัง โอ้ ไม่เป็นไร ซูชิได้ได้จ้า ปลาอีกแล้ว ฉันไม่ชอบปลา ปลานะใช่ไหม ปลา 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 ฉันกะจะไม่รับลูกค้าที่ทำปลาแล้วเนี่ย โอ้ เก็บปลา เก็บปลา ออก ไอ้พวกซอกๆนี้ออกโคตรยากเลย อันเดียว อันเดียว อันเดียวจะเอาออกได้ง่ายเลย โอเค หั่นปลาชับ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  โอเค ด้วยความโมโห ฉันให้คุณอย่างเยอะ ว้าวไปสิ ลูกค้า VIP ลูกค้า VIP จ้า แล้วก็เส้นอย่างบาง แล้วก็โคตรหนา นิดหน่อย ดูเขาเศร้าซึม ปุ๊บ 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 โอ้ร้องไห้เลย เป็นเนื้อแบบว่า โอ้โห ไม่มีที่ไหนมาก่อนเนื้อแบบนี้ เอาโมโหก็โมโหไปสิ ยิ้ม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  เอาเนื้อเยอะๆ อุตส่าห์เอาเนื้อเยอะๆให้นะเนี่ย นี่ ถ้าเป็นลายทะเลด้วย เหมือนกับปลาที่อยู่บนทะเล อุ๊ย ลูกค้าคนนี้ให้จาสีใส่ลุง น่ารักน่ารัก แล้วก็พร้อมกับปลาที่เป็นรูปทะเล อุ้ย ปลาตก เราตอนนี้เราก็จะเอาสบู่ให้เขากินเนี่ย ไม่รู้เขากินสบู่ได้เปล่า แล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพดกับสบู่จะเข้ากันไหมมาดูกัน โอ้เขาไม่ค่อยชอบเลย อ่ะ ตา ให้ตังมา85 บาท อุ้ยเยอะกว่าคนตะกี้อีก ดู 1,000 กว่าบาทแล้ว เดี๋ยวเราจะทำให้200 เราจะเก็บตังค์จนกว่าจะเหลือ 2,000 บาท เราไม่รับทำก็ให้กับหมีนะครับ อุ้ยสลัดเหรอ ไม่เคยทำอ่ะ ใส่ผัก ตัดตัดตัดทับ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 ไปสิ โอ้ย กดกดกด ใส่ข้าวโพด เอ๊ะ ไม่ได้ข้าวโพด แครอท ใส่ช็อกโกแลตไปด้วยไหมเออ ต้องดูวิดีโออีก โอเค เราจะมาทำการตัดช็อกโกแลตกันนะครับ
เกินไป
ช็อกโกแลตจะเสร็จแล้วเลย อุ๊ย ตักเลยใช่ไหมล่ะ สลัดผัก อุ้ยเสริมแก้วมังกร
เออ
ช็อกโกแลตชิ้นใหญ่ จะเก็บไว้กินเองดีไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็อ่ะนะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็เสียสละช็อกโกแลตอันนี้ ถ้าเกิดเป็นคุณลูกค้าจริงๆ นี่ก็คือแบบเขาตบหน้าแล้วเนี่ย บอกให้เอาแบบว่า บอกให้เอาแบบ เออ รักมาก เอาให้แค่100กว่าบาท ไม่ให้300กว่าบาทเลยเนี่ย ลูกค้าตัวจริงคงแบบ เออ สั่ง healthy แต่มีช็อกโกแลตก็คือแบบตาย ตอนนี้เราจะพัฒนาอันนี้ อันนี้ อันนี้ให้ได้ เราจะไม่พัฒนาอันอื่นเลย โอเค ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวโยกาโฟ ใส่น้ำลงไป <coughs> ไม่ใช่เย็นตาโฟหรอก แค่อยากพูดเฉยๆ ใส่น้ำ เอาน้ำ น้ำ กับข้าว วันนี้เราขายกับข้าว ขายอาหารญี่ปุ่นนะฮะ ใส่เส้นไปเลย ก๋วยเตี๋ยวเส้นดำ อ้าว แค่นี้เหรอ เขาบอกเขาชอบขนมหวาน โอเค ใส่ไปขนมหวาน ไปขนมหวาน โอเค
เอ้าไม่มีเหรอ
มา เราเอาแบบนี้ดีกว่า อุ้ย เออ ให้มา100กว่าบาท ใช่ไหมล่ะ
โอ้ ไปอินเดียอะไรไม่ได้น้องไอ้
128 กว่าบา
นั่นน่ะ
ท
น้องไอ้แอนแล้วที่บวชชีเนาะ
โอเคมา โอ้ยโฆษณาอีกแล้ว
อืม
โอเคมา เริ่มใหม่
ตอนนั้นยังเด็กเล็กอยู่เลยไอ้
คือ
จริงๆก็อยู่ทำงานส่งลูกก่อน
มา ใส่น้ำลงไป
คงไม่ได้ไปตลอดแต่มันสวยอะดูหน้ามันดิ
มันก็ไปแล้วอีก5
ใส่น้ำเยอะๆนะครับ
วันแล้ว แต่ค่อยโกนผมนะอาจจะไปนานหน่อย
โอเค เสร็จแล้วก็ทำเส้นดำ แบบว่าเอาเยอะๆไปเลย โอเค คนนี้ คุณลูกค้าคะ แล้วคุณลูกค้าชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดคะ อ๋อ ผมชอบเผ็ดๆครับ อ๋อ เขาชอบเผ็ดๆนะคะ แล้วก็จะใส่พริกไปเลย ใส่พริกเยอะๆไปเลย โอ้ ไม่ตรงจานเนี่ย
ขายบ้านเขาอะ
พริกไปเลย พริกเยอะๆไปเลย เอาพริกหมดแล้ว
ไปดีอะ
แล้วใส่อันนี้ให้มันไม่เผ็ดหน่อย
ไม่เคยสนใจ อุตส่าห์เข้ามางาน
คืออะไรไม่รู้ ต้นใบแห้งมั้ง <laughs> ต้นไม้แห้ง
ที่เขาไปส่งใช่ไหม
คนเอาจานใส่ลุงให้ดีกว่า
เขาขับรถไปส่ง
โอเคมา คุณลูกค้ากินเลยครับ
เขาไม่เห็นคุณค่าคนอย่างเงี้ย
คุณชอบครับขอบคุณค่ะ
ถามมา
อืม
คือคนพวก
โอเคนะครับ
ถ้าไม่รักจริง
ขอบคุณมากเลยครับ
เขาก็อยู่
โอเคจ้า อุ๊ย อะไรนี่
คือเหมือน
โอเคค่ะ
ที่พึ่งพา
เสร็จแล้วนะครับลูกค้า
อยู่บ้านตะลือ
ผมขอซูชิหน่อยครับ ได้เลยค่ะ
ที่แบบคนมีคน เขาอะเขาลูกยายรองเลยเหรอ
อืม
ซูชิแบบอร่อยอร่อยนะครับอ๋อโอเคค่ะแบบอร่อยอร่อยใช่ไหมค
อ๋อ
ไม่มีใครสนใจเขาอะมันเห็นเหมือนเป็นคนช่วยเหลือต่ำเห็นเป็นคนค่าต่ำ
ะ เออแมลงสาบที่รักดิฉันมีแมลงสาบได้ไงเนี่ยฮะ
บอกเฮ้ย เขามาด้วย
คุณเอาแมลงสาบมาใช้ให้ฉันใช่ไหมคะอุ้ย
เขานั่งรถมาเขาไม่มีรถยนต์ที่จะขับส่วนตัวมา พี่ว่าหิ้วกระเป๋าขึ้นรถอีกสองแถวมาขึ้นรถขสมกมา
มา
ใจดำถึงขนาดขับรถไปส่งเขาไม่ได้เหรอเขาเป็นคนอย่างนั้นนะเขาคิดว่าพวกอะไรก็ไม่เอาเขา
กุ้งไป โอเคทับทับทับแล้วทับทับทับสับสับสับแล้วทับทับทับ
พี่ป๊อกก็มีรถเห็นไหมรถซาเล้งอะไรอะ ทุกคนมีรถหมดแต่ทุกคนไม่มีใครสนใจเขาใส่ใจเขาไม่มีก็ต้องแบบ
โอเค เอาจานที่มีกระดาษรอง
ให้พอไปส่ง
อืม
ตุ้ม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 
งานใครงานใครเข้ามาหมดแล้วตาล่ำนะงานบวชงานอะไรเข้ามาหมดเลย
เราไม่เอาสบู่ให้คุณลูกค้ากินแน่นอน
ที่โทรบอกมาทีไรก็มา
เราก็จะเอาแบบแครอทเอ้ยไม่ใช่แครอท
อะไรวะชวนตาสาบ ส่ง
อืม
เอาทีแล้วบวชไอ้พวกบวชพวกไอ้ป๊อกไอ้เขาเรียกลูกพี่เลือดก็ไม่มีใครไปส่งเขา
เอ อไม่รู้อะลืมแล้ว ไหนบอกไม่เอาสบู่ก็เอาสบู่นี่ไง
พี่เลือดต้องไปส่งใช่ปะไม่มีใครไปส่ง
นะ คุณลูกค้าชอบขอบคุณแค่คุณลูกค้าชอบกินสบู่
เขาจนไงเขาเข้าใจว่าเขาจนนะตอนนี้เขาก็ยังจนอยู่
อืม อืม
ว่าเลยจะถึง 2,000 นะนี่
จนเพียงสังเกตได้
อืม
2,000 แล้วนี่
เขาบอกเอ้าเขาบอกเอ้า เจ้าภาพรถมีรถทุกคนเลยเรางงอ่ะแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ยุ่งกันนะอะไรอย่างเงี้ยบอกมันเสร็จงานแล้วไปส่งได้แล้วคนมาไกลญาติ
2,000 กว่าบาทแล้วเราไปดูกันว่าเราซื้อได้ยังนะครับ อ้าว
ไม่มีที่หลับที่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปอย่างงานพระจันทร์อ่ะ
2,500 เดี๋ยวค่อยกันดีกันนะเราจะไม่ซื้อเด็ก
เขาก็ต้องหาที่หลับที่นอนให้ใครนอนบ้านใครแล้วก็ส่งแขกใช่ปะ
เราจะ เอ้ย อยากลองเค้กอะ
งง อะไรไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
โอเคมา
เขาไม่มีรถเขาไม่พาเขาก็มาเหมาพ่อไป
เราจะมาลองทำเค้กกันเป็นยังไงอ๋อ
เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ไปส่งหน่อยจะทราบช่วยไปส่งหน่อยลูกเขาไอ้ไปอะไร
คล้ายๆปลานี่แหละ โอเค
กลับบ้านแล้วแบบไม่มีรถกลับอะไรต้องให้พ่อขับรถไปส่งให้ฝนตกฟ้าร้องอะไรเงี้ยไม่มีรถสองแถวกลับ
อืม
ดู
ไปเป็นหนุ่มแล้วนะ
เป็นหนุ่มเลยจบป.ตรีแล้วตอน
อ้าปากไปเลยอ้าปากไปเลย
อืม
นั้นยังไม่มีรถมีอะไรพี่พาเข้ามายังเพิ่งจะสาบพา
แน่ เราอุตส่าห์ทำเนื้อเยอะๆเลยนะคุณ
มาเหมาไปเติมมันให้200ไปส่งหน่อยพ่อก็พาไปส่ง
โอเคแล้วก็มา หั่นอย่างนี้เนื้อที่ไม่มีความเท่ากันเลย
ญาติตัวเองก็มีไม่มีไม่กล้าไม่สามารถไง
ร้องไห้ไปดิ อ่ะคุณอยากได้บางๆเหรอคะได้ค่ะบางๆค่ะบางๆโอเค
เดี๋ยวกินน้ำจะหกใส่นะ
บางๆบางเจี๊ยบเปียดปูดอุ้ย คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้หลายๆชิ้น โอเคมาอันนี้ชิ้นแถม โอเค
เฮ้ย
เราจะเอาตาเท้านี่แหละโอเค
เกินเกิน
คุณสโนว์แมนครับ โอเคครับ ส่วนไปเราจะเอาไข่อีโต้มาทำเอ้าไม่ใช่ไข่นี่นะมันเป็นต้นคริสต์มาสแต่ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสมันคือที่ห้อยต้นคริสต์มาส โอเคทำเสร็จแล้วนะครับคุณลูกค้าชอบไหมครับ น่าเบื่อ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 โอเคค่ะ โอ้โหน่าเบื่อให้ตั้ง200 กว่าบาทขอบคุณค่ะ โอเค ทำมาแล้วซูชิ <coughs> ป๋อ ซูชิไส้ดำเอาร้องไห้ เราจะทำก้อนเล็กๆแบบให้กินพอดีคำ พอดีคำ พอดีคำ ก้อนเล็กๆพอดีคำ มาแถมให้นิดหน่อย อ่ะ อันนี้ใส่กระดาษรองด้วย อ้าว เดี๋ยวนะ เราทำไว้เล็กกว่านี้ไม่ใช่หรอ ก็ไม่เป็นไร เกมก็คือเกมเลยเนาะ โอเคแก้วมังกรผสมกับซูชิจะอร่อยไหมเรามาดูกัน อ้าวเฉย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 หมดเลย และดูสิ่งที่นางให้อีฉัน 87 บาททำไมไม่เห็นเหมือนแต่คนตะกี้เลย เฉยเฉยแล้วก็ให้โอ้ยอีโฆษณาเอ้ย ปุ้ม กล่องของขวัญต้องดูโฆษณาไหมอาจต้องดูด้วยวิธีทำมานะ แน่นอนเราไม่ดีโฆษณาเราจะทำด้วยเนื้อมือของตัวเองดีครับ โอเคก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเส้นยุกยุยกระปุกกระปุยโอเค ร้านเราให้เยอะให้แน่นใครชอบขนมหวานคุณลูกค้าชอบขนมหวานไหมคะก็ชอบนะคะเอาชอบขนมหวานให้เอาไปเลย โอเคมา ปึ๊บโอเคเสร็จแล้ว คุณลูกค้าบอกชอบขนมหวานงั้นเราก็ต้อง ดูโฆษณา โอ๊ยจะดูโฆษณา ทุกคนคนตะกี้เป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เออไม่เป็นไรหรอก มา นี่ลูกกวาดลูกกวาดอีจ้าลูกกวาดจ้า ชอบกินขนมหวานงั้นเอาไปเลยจ้าลูกกวาดจ้าเอานิดเบอร์ไปจ้า โอเคใส่ผักไปชอบผักไหมครับไม่ชอบผักโอเค โอเคใส่ผักไปใบหนึ่ง เพื่อความชอบของคุณลูกค้า โอ้จะหลุด โอเค จานนี้กับขนมหวานที่คุณลูกค้าชอบ